สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด มีจุกณัฐวุฒิปล่อยข้อสอบ 6 ข้อ วิชาการเมืองให้อภิสิทธิ์ตอบคำถาม 3 พฤษภาคม นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ นักกิจกรรมทางการเมือง อดีตเลขาธิการนปช.อดีตประธานยุทธศาสตร์ หาเสียงเลือกตั้งพรรคไทยรักษาชาติ เขียนข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว แสดงความคิดเห็นตั้งข้อสอบวิชาการเมือง ต่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ระบุข้อความว่า หลายคนแสดงความคิดเห็น ถือว่าชัดเจน ครบถ้วน แต่เจ้าตัวยังอธิบายตอบโต้ จึงขอความร่วมมือสนทนาด้วย ข้อสอบกลางภาค วิชาการเมืองการปกครองสำหรับนายอภิสิทธิ์ 1. ประเทศประชาธิปไตยใดในโลกยอมรับหลักการว่า ถ้ารัฐบาลทำไม่ดีแล้วต้องถูกรัฐประหารจงยกตัวอย่างและอธิบาย 2. ในประเทศไทย รัฐบาลเลือกตั้งที่ถูกชุมนุมต่อต้าน แล้วยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน ฝ่ายค้านที่จัดม็อบบอยคอตเลือกตั้ง ขัดขวางการรับสมัคร และลงคะแนน ฝ่ายใดคือเงื่อนไขของการรัฐประหาร และฝ่ายใดสนับสนุนการสืบทอดอำนาจ พายเรือให้เผด็จการนั่ง 3. ประวัติศาสตร์การเมืองไทย เคยมีหัวหน้าพรรคการเมืองคนใด บอยคอตการเลือกตั้ง2 ครั้ง ทำทางให้รัฐประหาร2 หน ปราบปรามประชาชนตายเป็นร้อย จนกลายเป็นพรรคครึ่งร้อย ส่องกระจกแล้วอธิบาย 4. ข้อกล่าวหารัฐบาลอื่นว่า เอื้อประโยชน์ให้คนในครอบครัวและพวกพ้องทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรม ตลอดจนกลไกการตรวจสอบทั้งหลายรวมถึงองค์กรอิสระ มีในรัฐบาลปัจจุบันหรือไม่ ถ้าเห็นว่ามีเหตุใดไม่เคยวิจารณ์และตักเตือนว่าอาจถูกรัฐประหาร ถ้าเห็นว่าไม่มีไม่ต้องอธิบายเอาที่สบายใจ 5. ตลอดเวลา 8 ปี นี่คือการเมืองปฏิรูปตามที่เคยเรียกร้องหรือไม่อย่างไร 6. เมื่อไหร่จะเลิกปลอม ความคืบหน้า โรม วอร์มรอขย่มศึกซักฟอก เตรียมเครื่องประหารหัวสุนัข ลั่นไม่ไว้หน้าใคร 5 พฤษภาคม 2565 นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ ถึงการประเมินความเข้มข้นในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังใกล้จะมาถึง นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่า ชัดเจนว่ารัฐบาลอ่อนแอลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งภายในยังไม่มีใครยืนยันได้ว่า ขั้วของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยจะยกมือโหวตให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือไม่ ถ้าฝ่ายค้านทำให้การอภิปรายมีน้ำหนัก อาจทำให้เกิดสภาวะ หมาตายเห็บกระโดด แต่ไม่มีใครตอบได้ว่าในที่สุดจะเกิดภาพนั้นหรือไม่ ปัจจัยชี้ขาดคือเสียงในสภาหลายๆเสียง โดยเฉพาะคนที่ยังสนับสนุนรัฐบาลขณะนี้ยังไม่มีใครออกมาบอกว่าจะไม่โหวตพลเอกประยุทธ์ แต่ถ้าฝ่ายค้านอภิปราย โน้มน้าวสังคมได้ โอกาสที่จะเกิดหมาตายเห็บกระโดดก็จะมี ส่วนเรื่องของกระแสนายกสำรองหรือเรื่องพรรคเล็กกลุ่ม 16 คุยกับฝ่ายค้านเป็นการเอาจริงหรือแค่เรียกราคานั้น ตนมองว่า เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ อาจจะเป็นการเรียกราคายืมมือฝ่ายค้านเพื่อเจรจาให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการจากฝั่งรัฐบาลแพงขึ้นก็ได้ นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าการที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณยังเก็บขุนพลอย่างร้อยเอกธรรมนัสไว้เป็นพรรคพวก มันยังคงมีความขัดแย้ง มากแน่ การที่คนเป็นนายกไม่สามารถจัดการคนที่พยายามทำลายตำแหน่งของตัวเองได้ แสดงว่าอิทธิพลหรือฤทธิเดชของพลเอกประยุทธ์น้อยลงแล้ว ส่วนข่าวลือที่ว่าพลเอกประวิตรต้องการเป็นนายกมีมานานแล้ว บางทีข่าวลือที่อยู่นานๆอาจกลายเป็นข่าวจริงก็ได้ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง รากฐานแห่งวลี นายกสำรอง ประยุทธ์จันทร์โอชา คือเป้าใหญ่ พรันที่วรีว่าด้วย นายกสำรอง ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นแนวโน้มหนึ่งในทางการเมือง นั่นหมายถึง สภาวะที่ดำรงอยู่อย่างไม่แน่นอนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากสำรวจปรากฏการณ์อันก่อให้เกิดคำถามนี้ขึ้นจากทำเนียบรัฐบาล เหมือนกับจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุจากคำถามของผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล ไม่ว่าจะต่อนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะต่อรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และรวมถึงรัฐมนตรีอื่นๆที่แวดล้อมอยู่โดยรอบ ทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยเฉพาะในพรรคพลังประชารัฐที่คำตอบดำเนินไปในลักษณะน้ำท่วมปาก ก็ต้องยอมรับว่าการผลักดันในเรื่องของนายกสำรองมิได้เป็นเรื่องอุบัติเหตุ ตรงกันข้ามเกิดขึ้นและดำรงอยู่ ดำเนินไปอย่างสอดรับกับสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันขณะเป็นอย่างสูง นั่นหมายถึงการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีปัญหาและก่อให้เกิดความต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง ยิ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยืนยันความต้องการที่จะไปต่อในทางการเมืองมากเพียงใด หากความต้องการนี้สวนทางกับสภาพความต้องการของสังคม แนวโน้มในการต้านจะกลายเป็นกระแส และการขานรับตระเตรียมอันมาจากพรรคและกลุ่มทางการเมืองที่แสดงออกอย่างต่อเนื่อง จะแสดงลักษณะกำมันออกมา นั่นก็คือการโยนหินถามทางอันมาจากพรรคเศรษฐกิจไทย ไม่ว่าจะด้วยพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ไม่ว่าจะด้วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็กลายเป็นความจริงในที่สุด เฉพาะหน้าก็คือเมื่อยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของพรรคร่วมฝ่ายค้าน จะได้ถูกสนองรับอย่างเอาการเอางานจากภายในของพรรคร่วมรัฐบาล ต้องยอมรับว่ากลยุทธ์การเสนอและปั่นวลีว่าด้วยนายกสำรองขึ้นมามีเป้าหมายเด่นชัดอย่างที่สุด นั่นก็คือปลายหอกพุ่งตรงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยมีชื่อของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแคนดิเดต กลยุทธ์จึงสะท้อนการต่อสู้กันเองภายใน3ป.ท่ามกลาง คำยืนยันจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าไม่เคยปรารถนาเลย ในที่สุดลับลวงพรางก็ย้อนสอนมาเล่นงานพี่น้อง3ป.ความคืบหน้า ธนกรโวย หยุดป่วนเสนอนายกคนนอก ยันรัฐบาลอยู่ครบเทอมอย่างแน่นอน 30 เมษายน 2565 นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่มีกระแสความพยายาม ที่จะ ปลุกปั่นเรื่องของนายกรัฐมนตรีสำรอง หรือนายกคนนอกว่าอยากขอร้องว่าไม่ว่ากลุ่มไหนหรือใครก็ตามหยุดสร้างความสับสนในเรื่องนี้ได้แล้ว อยากให้เพลาเรื่องของการเมืองแล้วมาช่วยรัฐบาลทำงานให้ประชาชนจะดีกว่า ถ้ามองอย่างเป็นธรรมจะเห็นว่าประชาชนรับรู้เป็นอย่างดีว่ารัฐบาลพยายามแก้ปัญหาให้กับประชาชนในหลายด้าน ซึ่งรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ได้ทำโดยเฉพาะความไม่สุจริต ในการบริหารประเทศของรัฐบาลในอดีตที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย นายธนกรยังกล่าวอีกว่า อยากขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายให้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองเดินหน้าไปในทิศทางที่ดี คำนึงถึงประชาชน และประเทศชาติเป็นสำคัญจะดีกว่า เพราะผู้ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงมากที่สุดจากความพยายาม ปั่นกระแสที่ไม่ใช่เรื่องจริงก็คือประชาชน อย่างไรก็ตามยืนยันว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ได้ทำอะไรผิด โดยเฉพาะการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลมั่นใจว่ารัฐบาลโดยเฉพาะนายกสามารถชี้แจงฝ่ายค้านได้ทุกอย่าง ทุกประเด็นอย่างแน่นอน หากเปิดใจมองความเป็นจริงจะพบว่าเรื่องนายกสำรองหรือนายกคนนอกแทบจะเป็นไปไม่ได้ รัฐธรรมนูญเองก็ระบุชัดเจนว่าต้องมาจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองก่อน ไม่ใช่จะเสนอใครขึ้นมาก็ได้ นอกจากนี้วันนี้ไม่ว่าจะพรรคไหน ต่างเฝ้ารอให้กฎหมายลูกรีบผ่านความเห็นชอบของสภาโดยเร็วที่สุดทั้งนั้น จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างกระแสปั่นป่วนจนกระทบต่อการพิจารณากฎหมายลูกให้ผ่าน สภาอย่างล่าช้า เรื่องนายกสำรองหรือนายกคนนอกไม่ใช่ทางออก และเป็นเรื่องที่ไม่ถูกจังหวะ ไม่ถูกเวลา นอกจากจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้ว จะยิ่งสร้างความสับสนให้กับประชาชนเพิ่มมากขึ้นไปอีกด้วย